สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shooting Sundae ยิงกันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็คือกำลังเตรียมปืนนะครับ จะไปยิงกันวันอาทิตย์นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเปลี่ยนวันนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น ปุ่มปลดแม็กใหญ่นะครับ ของ EdBrown นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ถอดปุ่มปลดแม็กเปลี่ยนกันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เคลียร์ปืนนะครับ เช็คไม่มีลูกนะครับ ลั่นไกทิ้งนะครับ โอเค วิธีการก็คือเราจะใช้ตัวประแจหกเหลี่ยมนะครับ ขนาดเล็กนะ อ่ะ จะเห็นว่ามันมีรูตรงนี้นะครับ วิธีการคือเราต้องกดปุ่มปลดแม็กให้มันยื่นออกมา อย่างนี้นะครับ กดให้มันยื่นออกมาปุ๊บ แล้วเราก็ใช้ประแจตัวเนี้ย หมุน ตามเข็ม ทวนเข็มสิ ใช่ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อให้ตัวเดือยของมันนะครับ เข้าไปล็อกนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน อ่ะ แล้วมันก็จะล็อกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะสามารถดึงออกมาได้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะ เราจะเห็นว่าข้างในของมันนะครับ จะเป็นตัว ตัวเดือยล็อกอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมโฟกัส เป็นเดือยล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะปลดออกมา ซึ่งพอเรามาเทียบกับตัวของ EdBrown นะครับ เราจะเห็นว่า มีขนาดต่างกันชัดเจนนะ อ่า มีขนาดต่างกันชัดเจนนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะลอง มาดูข้างหลังกันนะครับ อ่า จะเห็นสภาพว่า จะเห็นสภาพว่ามัน มีร่องรอยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือตัวสปริงกับแกนสปริงข้างในนี้นะครับ เพราะว่าตัวที่ให้มาใหม่นะครับ จะไม่มีนะครับ เนี่ยครับ เป็นโล่งๆนะ อ่ะ เราก็มาถอดกัน วิธีถอดก็คือทำย้อนกลับนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ปึ๊บ อ่ะ มันก็จะได้ตัว เป็นแกนกับสปริงออกมานะครับ อ่ะ แล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ยมาใส่เข้าไป ประกอบชุดมันก่อน ชึบ ชึบ ประกอบชุดอย่างนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเราลองเอามาใส่นะครับ ผลปรากฏว่า มันจะใส่ไม่ได้นะ อ่ะเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้ วิธีการก็คือเราต้องถอดตัว หัวที่มันใหญ่กว่าปกติเนี่ยออกก่อน นะครับ หมุนออกเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถอดออกก่อนนะครับ อ่ะ เนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไปย้อนกลับนะครับ ทำย้อนกลับ ชึบ แล้วก็ หมุน ตัวปลดออก ตัวหัวตัวตุ่ม ใหญ่ของมันเนี่ยกลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขันแน่นอีกทีหนึ่งนะ โอเค อ่ะ เราจะเห็นว่ามันจะ ยังไม่ทำงานนะครับ เราต้องทำย้อนกลับก็คือ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ออกมาคืนนะครับ ปึ๊บ อ่ะ นะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนปุ่มปลดแม็กแล้วนะครับ ก็จะได้ปุ่มปลดแม็กใหญ่นะครับ ก็ขันแน่นอีกทีนึงนะครับ ให้มันตึงนะ โอเค โอเค นะครับ ก็ จริงๆผมยิงมือซ้ายเนาะ มันก็เลยทำให้แบบเวลาเราเปลี่ยนแม็กเนี่ย ใช้นิ้วชี้กดเนี่ยอาจจะลำบาก ผมก็เลยไปเปลี่ยนมานะครับ อ่ะ ลองมาใส่แม็ก นะครับ กดปุ่ม ออกมาตามปกติ โอเค ปกติดีนะครับ อ่ะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ มีคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ